ขันติกา
ที่ไปทายพุ่น ว่าได้ว่าสิทายจักเทีย
มันท่านเดี๋ยวว่าเลยแบบก็ลบกล่อง
จักเดี๋ยว อีหยังโอ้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 มามาเข่ากล้องให้แน่มามาเร็วๆมาเข่ากล้องให้แน่บัวมาเข่ากล้องให้แน่เร็วๆนี่ เออ ออกฉากออกฉาก
ยังไม่ถึงครับ
ปีนี้ออกฉากกับใคร
กับพี่ท็อปธนาชัยครับ
และ
พ่อบินครับ
และ ใครอีก
แล้วก็มีพี่เจมส์พี่พี่เนิร์ด
บอ เอาบอมี่ซีพี่น้ำ
มามี่ครับ
เอาบ่ได้ออกน้ำกันตี
บอครับผม
มื่อนี้รับปีนี้รับบทเป็นยัง
เป็น กุมารดาวไล่ครับ
แฟนกุมารดาวไล่ ได้รับจากก่อน
มามี่ก่อน
<laughs>
พี่น้ำอย่างว่า แต่งเรื่องแล้ว
ถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้า ความสุขจงมีแก่เจ้าลูก ฝากเทพไทยเป็นยังไงกันลูกที่พ่อเจ้า
สะอ่อนผู้พันมันถ่ายคลิปพี่น้องมื้อนี้บ่ถ่ายตลอดดิ
มื่อนี้นั่นลูกว่าเจ็ดฉากพ่อจะขอติดประมาณสามฉากแล้วก็บ้านเลย
ถ่ายคักถ่ายเนี่ย
ทุกครอบครัวล้วนแล้วจะมีความสุข ล้วนแล้วจะมีความสุขดี แต่ว่า มีเรื่องที่เทพไทยเป็นหัวใจในตอนนี้
น้องเข้าไทยเหรอ ก็ป่านะคะ ไม่ยิ้มตำหงนะคะ
เรียบร้อย
ฝากช่องพี่น้ำให้หน่อย
อย่าลืมนะครับผมเอพักดี
โอแมนอันนั้นช่องพ่อเอาช่องพี่น้
อย่าลืมมาติดตามน้องพี่น้ำนะครับผมพี่น้ำโรตี โรตี รถตู้ซิ่งนะครับผม ช็อกโกแลตติดแข
บนให้พ้นท่านสู่อย่าไปเห็นบุญสู้เป็นพ่อเพ่งมี หยุด หยุดเศร้าจงมีกาสี ความผิดนี้ทอฟ้า ไม่ยิ่งบา อีหาเว ระวัง คอน แม่ ผมฝากลูกได้ไหม
ไปไปไปจัดการจัดการ
กาที มันเป็นยังไงก็เดี๋ยวนี้
ไปไหน
มาคือเรื่องคือห่าวพ่อเป็นสาวขึ้นไม่แท้
อย่าพาเขาไม่ได้บอก
ไปตักน้ำมันแต่สอบป่านี่จะคอยมา เขาซาว่าตอนไปเล่นสู้เล่นเบามันไม่ได้ดีที่กาสี
มาตื่น
มาห้องไปจับแตนออกแท้
ผู้ใดวะผู้ใดวะผู้ใดวะกาสีไปหาแหล่งสู่สู่ใต้บอกว่ามึงบ้าง
ให้บ้านเขาก็ว่าอีแม่นี่ก็ว่ากันนิกาก็ว่าพ่อลูกก็ว่าเนี่ย
ตับนำตับนำ
พี่ข้าพา เขาบอกยังว่ายังเจ้ากับที่เสียเขาไปแม่นบ่
เออ
ความจริงไหม
ดีเป็นจะไหนเป็นกันละเมื่อนี่ เลิกเป็นเลิก
เออ
ยาเป็นยา
เออ
ตายเป็นตาย
เออเออตายเป็นตายแล้วมึงนี่ พ่อลุง ไปหาข่อยมาดู
กาลีไปหาพ่อมาดู มึงว่ามึงเก่งหลายมั้ยบ่
เออ
คันมึงว่ามึงเก่งหลายอ้าวมีข้อนี่กูมึงมากันได้ไหมไปยัง
ปาดโถ มึงพาเพชรถึงเนี่ยเนี่ยฮะกูจะมึงตายแล้วดิกาสีฮะ
อมนะอมอมอม
เห็น เห็นกูเป็นปากกูเพี้ยนจะได้กระเด็นถึงเนี่ยฮะ
อีตามคือสัวแท้
พี่ก็จะมาอย่าไปดู กาสีมาแล้วซื่อ
คือผสมกูหักกูแพ้แท้เนี่ย
ผู้ใด สิมาหักผัวเจ้าของ นะไอ้สาวของเมีย บ่ได้ถีบอยู่ พี่ก็จะพาคิดบางดูว่ากาสีที่หักแม่กับกันนิกาสมเด็จ กาสีน่ะอดหลับอดนอน ไปหาตักน้ำสั่งมาสู่กิน
พ่อลุง เอาไอ้เจ้าไปหาก่อนมา สองไม่เห็นหลวงเพื่อน
อ่า
เอาไปหาไป
ชุดไหว้ครูนะคะนำโดยปู่ฤาษีนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ไอตีว่ามันไหวตายแล้ว โอ้ เขาเข้าโลกกูเบิร์ดหลายยกเว้นเมืองอีกควาย เตรียมงานบ่ายสีนะคะ ไหว้ครูนะคะงานบ่ายสีสัตว์งานไหว้ครูนะคะ วันที่ เขาไหว้ครูเมื่อใดเกาะ เขาไหว้ครูเมื่อใดเกาะ สิบห้า เราไหว้ครูวันที่สิบห้านะคะ ถ้าอยากกินยังเกาะ
ที่แม่ลงไปแล้วพ่อแม่เป็นห่วง
เจ้าต้องบอกเลย
พ่อไปไหนนะ บอกพ่อหน่อยพี่น้ำจะเบิกเงินมาสิสาม
พ่อนอนแล้วครับ
พี่น้ำจะเบิกเงิน
พ่อบอกว่าพี่น้ำเบิกแบบ เยอะกว่าเพื่อนอาทิตย์ละครั้ง
<laughs> ยังไม่ได้เบิก เพิ่งจะเบิกนี่
เบิกกี่บาทฮะ
สามหมื่น
เบิกทำไมเยอะจัง
เบิกสามหมื่น
เบิกสามหมื่น เบิกสามหมื่นออกงานสองวันเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่ออกงานเยอะอยู่ก็จะไปทุกงานไง เบิกสามหมื่นไง ยิ้มยิ้มยิ้มแบบว่าให้ละลายหน่อย <laughs>
คุณมาทายอีหยัง
มาไหว้พระอย่างงามเดือกปะนี่แต่เป็นเวทเด็กน้อยไหวคือมามาไหว้น้ำเขา
บอบอบอสังคมกับผู้ใดเป็นคนรังเกียจสังคม
คือบ่ใหญ่ห้องพระไปไว้ห้องเจ้าของพุ่นจ้ะ เออก็สิจะไปไหว้ผู้เดียวบ่ง่วมหมู่
อันที่จริงนะว่าสิมาอยู่ย่านเอาวัดมาแปบหมู่เป็นห่วงผู้อื่น
แน่ แน่
มึงมาไปไกลเรื่อยเถอะยังไม่กลับบ้านก่อน
บอกเฮงเสียงมันสิเสียงมันสิเข้ากล้องอยู่บอกเฮงเอาก็ได้
ย่านเป็นวัดเอามาแปดหมู่
เออแล้วมื้อนี้ก็บ่ต้องประชุมเนาะเลิก
ประชุมมึงไม่ได้เป็น
ประชุมจังไหนศิลปินบ่ยังจะคนเขากลับเบิดแล้ว
มึงไม่ได้เป็นน้ำมูเด้มึงก็ต้องเป็น
ศิลป
มึงเป็นเบิงมึงจะได้รู้
ศิลปินเขากลับเบิดแล้ว
นี่เด้
เด็กโง่ยิ่งโง่ก็ยิ่งรัก น่าเด็กโง่
ป้าดบัลลังก์มางามแท้
บัลลังก์งามอีดี
เนาะสะอ่อนบัลลังก์งาม